ครับสวัสดีครับเรามาว่ากันต่อนะครับตะกี้ ผมทบทวนนิดหนึ่งนะ กลุ่มปุ๋ยมันจะมี ปุ๋ยหมัก หรือพวก EM พวกนี้ เวลาทำอาจจะเบี่ยงเบียงได้นะครับเบี่ยงเบนว่าไอ้นั้นมากอันนี้น้อย แต่ถ้าเป็นปุ๋ยน้ำซึ่งเป็นปุ๋ยที่เขา เรียกว่าวิจัยเนี่ยนะครับ ทำแลบทำแรงมานะ อันนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้มันจะเป๊ะ แต่ทั้ง EM ทั้งปุ๋ยน้ำเมื่อฉีดไปกับพืชพืชจะต้องใช้เวลาในการปรุง โดยอาศัยแดด คาร์บอนไดออกไซด์ ปรุงออกมานะครับเป็นแป้งแป้งนี้จะย่อยเป็นอนุพันธ์เล็กๆ18ตัว ที่จริงมันมีกรดอะมิโน20ตัวแต่อีก2ตัวคือกิบเบอเรลลิน สารหนุ่มกับเอทิลีนมันหักล้างกัน เขาเลยไม่ค่อยใส่ตัวนี้ไว้เขาจะใช้แค่18ตัวอีก9ตัวเป็นตัวที่พืชสังเคราะห์เองไม่ได้ต้องเติมเข้าไป เพราะฉะนั้นในกรดอะมิโนเนี่ยมันก็จะมีอยู่ในนี้ นะครับเราสกัด เป็นกรดอะมิโน มาไว้ในตัวพลัสวัน ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยนะเป็นปุ๋ยน้ำธาตุอาหารรองแต่ว่าในนี้มันเต็มไปด้วยกรดอะมิโน นะครับ ดังนั้นกรดอะมิโนก็คือตัวที่เป็นอาหารที่ย่อยแล้วพืชเอาไปใช้ได้เลยไง นึกออกไหมครับ แต่ถ้าเราฉีดปุ๋ยน้ำไปมันต้องรอสังเคราะห์แสงก่อนฉีด EM น้ำหมักไปต้องรอสังเคราะห์แสงก่อนมาเป็นแป้งแป้งจึงย่อยมาเป็นกรดอะมิโนทีนี้เข้าใจแล้วนะครับ คราวนี้หลายคนบอก ปุ๋ยผมอะกินได้ทั้งวันทั้งคืน <laughs> ไอ้นั่นไม่รู้จริง คือปุ๋ยมันจะกินได้ก็ต่อเมื่อสังเคราะห์แสง กลางวันเนี่ยพืชจะสังเคราะห์แสงและสร้างอาหาร และจะย่อยมาเป็นกรดอะมิโนเราจะสังเกตเห็นว่าบางทีต้นไม้นะ เช้าๆเป็นเบี้ยเล็กนิดเดียว พอตกเย็นอุ้ยยาวขึ้นขนาดนี้ มันไม่โตเพราะปุ๋ยนะครับมันโตเพราะกรดอะมิโนนะปุ๋ยเนี่ยมันไปสร้างเป็นแป้งแป้งย่อยเป็นกรดอะมิโน ส่วน ที่มันสร้างไว้นี้มันก็เก็บไว้เพื่อย่อยเพื่อจะกินต่อๆไปเพื่อสะสมเป็นอาหารไว้ พอตกเย็นต้นประมาณนี้เช้ามาอุ้ยยืดเงี้ยนั่นแสดงว่าพืชมันกินกรดอะมิโนอยู่ตลอด มันเลยเติบโตตลอดนั่นแหละครับแต่เวลามันสร้างอาหารมันจะสร้างเฉพาะตอนกลางวัน ก็คือปรุงอาหารเป็นแป้งเพื่อจะย่อยเป็นอนุพันธ์เป็นกรดอะมิโน โอ้ทีนี้ถึงบางอ้อแล้วเนาะ ปุ๋ย น้ำ EM น้ำหมัก จะต้องรอสังเคราะห์แสงทั้งปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำจึงจะกลายเป็นแป้ง แป้งเมื่อย่อยมาเป็นอนุพันธ์เล็กๆเรียกว่ากรดอะมิโนพืชจึงเอาไปใช้ คนก็เหมือนกัน กินข้าวไปกินอาหารไปเนี่ยมันต้องไปย่อย ย่อยเสร็จต้องไปสร้างเป็นกรดอะมิโนจึงไปหล่อเลี้ยงร่างกายร่างกายเราเนี่ยเติบโตเพราะกรดอะมิโนเหมือนกันนะครับอ่ะเข้าใจแล้วเนาะฉะนั้นตัวพลัสวันมันคือกรดอะมิโนแต่เป็นกรดอะมิโนที่ใส่ธาตุอาหารหลักรองเสริมเข้าไปด้วย นี่ไงมันเลยไม่ธรรมดา ดังนั้นในชุดกลุ่มปุ๋ยน้ำนะครับถ้าท่านใดที่ ปลูกข้าวปลูกอะไรแล้วแต่ใส่ปุ๋ยเม็ดไปแล้ว หว่านไปแล้วพอมันเกิดขึ้นมาโตขึ้นมาก็เอาพลัดวันเนี่ยฉีดเลย ก็คือการให้กรดอะมิโนแล้วก็ให้ปุ๋ยน้ำไปในตัว ท่านอยากจะเสริมด้วยตัวอื่นด้วยก็ได้ตัวนี้มันใช้ร่วมกับหลายอย่างได้แต่พวกเคมีไม่จำเป็นนะ โอเคอันนี้คือพลัดวัน นะครับและช็อตต่อไปผมจะมาคุยเรื่องพลัดทูแต่ว่าพลัดวันเนี่ยมันเหมาะกับอะไรบ้างหนึ่ง พืชใบเล็กๆพืชเขาเรียกว่าพวกใบนิ่มใบอ่อนพืช สวนเนี่ย นะครับ อย่างเช่นต้นหอมผักชีสะระแหน่ใส่สัก 3-5 ซีซีก็พอละฉีดมันจะงามมากและสด นะครับเวลาเก็บมามันจะเหี่ยวช้าตัวนี้นะต้นจะโตเร็วมากเพราะมันเป็นกรดอะมิโนฮะ ทีนี้พวกไม้ผลเวลาท่านจะทำใบอ่ะ แต่งกิ่งเสร็จกิ่งสาวออกมาปั๊บฉีดตัวนี้ไปใบมันจะใหญ่หนา นะครับ บึ้งเลยแล้วก็ใบมันเงา เวลาทำใบอย่างเช่นลำไยต้องทำใบ2ชุด3ชุดว่าไปทุเรียนก็ต้องทำใบมะม่วงก็ต้องทำใบพวกไม้ผลถ้าเราแต่งกิ่งมันจะมีกิ่งสาวมะนาวถ้าไม่ออกลูกแต่งกิ่งมันอย่าให้กิ่งหนากิ่งรก ตัดทิ้งเลยให้เป็นทรงพุ่ม ยิ่งแบบโปร่งๆเท่าไหร่ยิ่งดีพอมันออกกิ่งสาวมามันจะออกลูกดกพืชทุกชนิดถ้าแต่งกิ่งจะออกลูกนะครับแล้วตัวพลัดวันเหมาะที่จะทำใบตั้งแต่พืชเล็กๆปลูกพืชกินใบก็ได้นี่ตัวนี้สำหรับไม้ผลก็ได้ไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้ช่วงที่กำลังสร้างลำต้นสร้างใบ แล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเรื่องตัวพลัดทูนะครับในช็อตต่อไปเอาช็อตนี้เอาเรื่องพลัดวันแค่นี้ก่อน